สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องจั๊วจบสกอร์ประจำวันศุกร์ที่ 4 เมษายน 2568 ครับก่อนอื่นเลยครับคุณผู้ชมครับผมต้องขอแสดงความยินดีก่อนนะครับกับพี่ๆในกลุ่ม VIP ของเราครับตอนนี้นะครับชุดโครงการของเรากลับมาแล้วครับคุณผู้ชมครับไม่ว่าจะเป็น 3 4 5 ถึง 8 นะครับบอกเลยว่าหวานเจี๊ยบกันมากๆนะครับในคืนที่ผ่านมาและเช่นเดิมครับคุณผู้ชมครับไม่ว่าจะเป็นชุด VIP ชุดเดี่ยวบอลสดของเราเนี่ยยังเข้ากันเหมือนเดิมครับสำหรับพี่ๆท่านใดที่อยากเข้ากลุ่ม VIP ของจั๊วจบสกอร์นะครับทางเข้าผมปักหมุดไว้ที่คอมเมนต์ใต้คลิปนี้เรียบร้อยแล้วนะครับบอกได้เลยนะครับเข้ามาในกลุ่ม VIP ของเราเนี่ยไม่ผิดหวังกันแน่นอนฮะและในวันนี้นะครับคุณผู้ชมครับผมก็คัดสรรมาให้เรียบร้อยครับกับ 6 คู่ 6 ทิศทางของเรานะครับในวันศุกร์บอกเลยว่าหวานเจี๊ยบกันอีกเช่นเคยแน่นอนครับรับประกันได้และผมก็ไม่ลืมนะครับที่จะนำเสื้อฟุตบอลเกรดพรีเมียมครับมาแจกให้กับพี่ๆที่หน้าช่องกันอีกเช่นเคยครับกับกิจกรรมทายผลคู่แพ้ชนะครับซึ่งตามธรรมเนียมของเราเลยนะครับคู่ทายผลและคู่ VIP จะอยู่ในคู่แรกของคลิปครับส่วนกฎกติกาในการร่วมกิจกรรมในวันนี้จะเป็นอย่างไรนะครับเดี๋ยวไปติดตามชมในคลิปพร้อมๆกันเลยครับแต่ก่อนที่เราจะไปรับชมรับฟังนะครับบทวิเคราะห์กันในวันนี้เนี่ยผมรบกวนเวลาพี่ๆสักครู่เดียวครับฝากพี่ๆครับกดไลค์กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่องจั๊วจบสกอร์ด้วยนะครับเพื่อจะไม่พลาดกิจกรรมดีๆและการวิเคราะห์บอลไปด้วยกันแบบนี้ในทุกๆวันครับเอาละครับคุณผู้ชมครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับเดี๋ยวเราไปรับชมรับฟังคู่ VIP คู่แรกกันเลยดีกว่าครับมาถึงคู่ที่1นะครับของวันนี้ครับคุณผู้ชมครับเราอยู่ในศึกบุนเดสลีกาเยอรมันนะครับคู่นี้เป็นการพบกันระหว่างเอาบวกครับเปิดบ้านต้อนรับกันมาเยือนบาเยิร์นมิวนิกซึ่งคู่นี้นะครับเป็นคู่ VIP และคู่กิจกรรมทายผลนะครับแพ้ชนะของเรานั่นเองครับคุณผู้ชมครับเพียงพี่ๆนะครับคอมเมนต์เข้ามาทายผลว่าระหว่างเอาบวกครับกับบาเยิร์นมิวนิกใครจะเป็นฝ่ายชนะและจบกันด้วยสกอร์เท่าไหร่ถ้าหากพี่ๆคนไหนนะครับทายถูกครับรับเสื้อฟุตบอลเกรดพรีเมียมจากทางจั๊วจบสกอร์ไปเลยครับท่านละ1ตัวเอาละครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราไปดู Head to Head คู่นี้กันหน่อยดีกว่านะครับคุณผู้ชม Head to Head คู่นี้นะครับพบกันมาทั้งหมด 15 ครั้งครับเอาบวกเอาชนะไป 2 ครั้งบาเยิร์นมิวนิกเอาชนะไป 11 ครั้งเสมอกันไป 2 ครั้งครับเดี๋ยวเราไปดูฟอร์มล่าสุดนะครับของทางเจ้าบ้านเอาบวกกันหน่อยดีกว่าครับ5นัดล่าสุดที่ผ่านมาเนี่ยเอาบวกชนะไป 3 ครั้งครับเสมอ 2 ครั้งนัดล่าสุดครับเอาบวกบุกไปเสมอกับทางฮอฟเฟนไฮครับที่1-1ครับนัดที่2ครับเปิดบ้านนะครับเอาชนะวอล์ฟบวกไปที่1-0ครับนัดที่3ครับบุกไปเอาชนะดอร์ทมุนด์นะครับที่0-1นัดที่4นะครับเปิดบ้านเสมอกับทางไฟบวกไปที่0-0ครับส่วนในนัดที่5นะครับบุกไปชนะมิเชนกัดบัตนะครับที่0-3ครับบอกได้เลยว่าฟอร์มช่วงนี้เนี่ยถือว่าดูดีขึ้นเยอะนะครับสำหรับทางเอาบวกสำหรับฟอร์มล่าสุดนะครับของทีมเยือนอย่างบาเยิร์นมิวนิกนะครับ5นัดที่ผ่านมาเนี่ยเอาชนะไป3ครั้งครับเสมอ1ครั้งแพ้ไป1ครั้งครับซึ่งนัดล่าสุดครับบาเยิร์นมิวนิกครับเปิดบ้านชนะซังเปาลีนะครับไปที่3-2นัดที่2ครับบุกไปเสมอกับทางยูเนียนเบอร์ลินครับที่1-1นัดที่3นะครับบุกไปเอาชนะเลเวอร์คูเซ่นที่0-2ครับนัดที่4นะครับเปิดบ้านแพ้ ทางโบคุมครับที่2-3ส่วนในนัดที่5นะครับเปิดบ้านชนะเลเวอร์คูเซ่นไปที่3-0ครับเรียกได้เลยนะครับว่าฟอร์มช่วงนี้นะครับก็เก่งตามอันดับครับคุณผู้ชมครับเนื่องจากตอนนี้บาเยิร์นมิวนิกยังคงครองอันดับ1ของตารางอยู่ครับเดี๋ยวเราไปดูฟอร์มการเล่นในบ้านล่าสุดนะครับของทางเจ้าบ้านเอาบวกหน่อยดีกว่าครับ5นัดล่าสุดในบ้านของเอาบวกนะครับชนะมา2ครั้งครับเสมอ2ครั้งแพ้1ครั้งครับซึ่ง2นัดที่เอาบวกชนะมาได้นะครับคือเปิดบ้านชนะวูฟบวกไปที่1-0ครับนัดที่2นะครับเปิดบ้านชนะไฮเดนไฮ FC ครับไปที่2-1ส่วนอีก3นัดนะครับที่เสมอและแพ้มาก็ตามนี้เลยครับคุณผู้ชมส่วนทางด้านฟอร์มเกมเยือน5นัดล่าสุดนะครับของทางฝั่งบาเยิร์นมิวนิกครับเกมเยือน5นัดล่าสุดนะครับบาเยิร์นเอาชนะไป3ครั้งเสมอ2ครั้งครับซึ่งนัดแรกนะครับบาเยิร์นบุกเสมอกับทางยูเนียนเบอร์ลินที่1-1ครับนัดที่2ครับบุกไปเอาชนะเลเวอร์คูเซ่นครับที่0-2นัดที่3ครับบุกไปเอาชนะสตุตการ์ดที่1-3ครับส่วนนัดที่4นะครับบุกไปเสมอทางเลเวอร์คูเซ่นมาที่0-0ครับและนัดที่5นะครับบุกไปเอาชนะเชลติกมาที่1-2ครับเรียกได้เลยว่าตอนนี้เนี่ยไม่ว่าฟอร์มในบ้านหรือนอกบ้านของทางบาเยิร์นมิวนิกเนี่ยดูดีและเหนือชั้นมากๆครับคุณผู้ชมสำหรับโจทย์ในคู่นี้นะครับคุณผู้ชมครับเปิดมาให้ทางฝั่งทีมเยือนอย่างบาเยิร์นมิวนิกครับต่อที่ลูกควบลูกครึ่งครับซึ่งถามผมว่ามันจะเป็นงานยากของบาเยิร์นมิวนิกไหมนะครับผมบอกเลยว่ายากอยู่นะครับเพราะช่วงนี้ทางเอาบวกเนี่ยฝีมือก็ไม่ใช่ย่อยครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ครับเราจะไปวิเคราะห์กันอีกครั้งหนึ่งในกลุ่ม VP ของจั๊วจบสกอร์นะครับแบบเจาะลึกจัดเต็มพี่ๆคนไหนนะครับอยากได้คู่นี้นะครับสามารถเข้ามารับตัว VP ได้ครับในกลุ่ม VP ของจั๊วจบสกอร์ครับซึ่งลิงก์ทางเข้าครับผมได้ปักหมุดไว้ที่คอมเมนต์ใต้คลิปนี้เรียบร้อยเลยครับผมบอกได้เลยนะครับเข้ามาในกลุ่มเราไม่ผิดหวังแน่นอนครับไม่มีแค่คู่ VP แน่นอนส่วนบอลสดเนี่ยเรามีให้กันตลอดทั้งคืนทั้งวันนะเอาละครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับเดี๋ยวเราไปรับชมรับฟังคู่ต่อไปกันเลยดีกว่าครับคุณผู้ชมมาถึงคู่ที่2ของวันนี้นะครับคุณผู้ชมครับเราอยู่ในลีกซาอุดีอาระเบียครับคู่นี้เป็นการพบกันระหว่างอัลฮิลาลริยาดครับเปิดบ้านต้อนรับการเยือนอัลนาเซอร์ Head to Head คู่นี้ครับเคยพบกันมาทั้งหมด15ครั้งครับอัลฮิลาลริยาดครับเอาชนะไป9ครั้งอัลนาเซอร์ชนะไป3ครั้งเสมอกันไป3ครั้งครับเดี๋ยวเราไปดูฟอร์มล่าสุดนะครับของทางเจ้าบ้านอัลฮิลาลริยาดก่อนเลยดีกว่าครับคุณผู้ชมครับ5นัดล่าสุดของอัลฮิลาลริยาดนะครับเอาชนะมาทั้งหมด3ครั้งครับแพ้ไป2ครั้ง3นัดล่าสุดนะครับที่เอาชนะมาได้เนี่ยนัดแรกบุกเอาชนะอัลตาวูนมาที่0-2ครับนัดที่2ครับเปิดบ้านชนะปักตากอไปที่4-0ครับส่วนนัดที่3นะครับบุกไปชนะอัลฟีฮาครับมาที่0-2ส่วนอีก2นัดนะครับที่แพ้มาก็ตามนี้เลยฮะส่วนฟอร์มล่าสุดทางด้านทีมเยือนอย่างอัลนาเซลนะครับคุณผู้ชมครับ5นัดล่าสุดครับชนะมา2ครั้งเสมอ2ครั้งแพ้1ครั้งอ่ะซึ่ง2นัดล่าสุดที่เอาชนะมาได้เนี่ยคือในบ้านครับคุณผู้ชมครับเปิดบ้านเอาชนะอัลคูดนะครับไปที่3-1ครับนัดที่2นะครับเปิดบ้านชนะเอสตากันเตหะรานนะครับไปที่3-0ครับส่วนอีก3นัดที่เสมอและแพ้มานะครับตามที่ผมขึ้นไว้นี่เลยครับเดี๋ยวเราไปดูฟอร์มการเล่นในบ้านล่าสุดนะครับของทางอัลฮิลาลริยาดกันบ้างดีกว่าครับคุณผู้ชมครับ5นัดล่าสุดในบ้านของเขานะครับเอาชนะไป3ครั้งครับเสมอ1ครั้งแพ้1ครั้งครับซึ่ง3นัดนะครับในบ้านที่เขาชนะมาเนี่ยคือนัดแรกครับเปิดบ้านชนะปักตากอครับไปที่4-0ครับนัดที่2นะครับเปิดบ้านชนะอัลครูดไปที่5-1นัดที่3ครับเปิดบ้านชนะเพอร์เซโปลิสครับไปที่4-1นั่นเองครับส่วนอีก2นัดที่แพ้และเสมอมาก็ตามนี้เลยครับ และสำหรับโจทย์คู่นี้นะครับเปิดมาให้เจ้าบ้านอย่างอัลฮิลาลริยาดนะครับต่ออยู่ที่ครึ่งควบลูกครับคุณผู้ชม ซึ่งผมคิดว่าฟอร์มในช่วงนี้นะครับถึงแม้อัลฮิลาลริยาดเนี่ยฟอร์มจะดีในบ้านรวมถึงนอกบ้านก็ตามครับและบางทีเนี่ยอัลฮิลาลริยาดเนี่ยชนะไม่เกินลูกหนึ่งด้วยนะครับซึ่งผมคิดว่านะครับวันนี้เนี่ยผมขอลองเสี่ยงไปทางอัลนาเซอร์ดีกว่าครับเพราะฉะนั้นวันนี้ครับผมขอจบสกอร์ไปทางฝั่งทีมเยือนอย่างอัลนาเซอร์พี่คริสเตียโนโรนัลโดทำให้ได้นะฮะมาดูคู่ที่ 3 กันต่อเลยดีกว่าครับคุณผู้ชมครับเราอยู่ในลีกเอิงฝรั่งเศสคู่นี้เป็นการพบกันระหว่างนีสเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนน็อง Head to Head คู่นี้นะครับเคยพบกันมาทั้งหมด 14 ครั้งครับนีสเอาชนะไป 5 ครั้งน็องเอาชนะไป 4 ครั้งเสมอกันไป 5 ครั้งครับเดี๋ยวเราไปดูฟอร์มล่าสุดนะครับของทางเจ้าบ้านนีสกันหน่อยดีกว่าครับคุณผู้ชมครับ5นัดที่ผ่านมาเนี่ยเขาเอาชนะไป 2 ครั้งเสมอมา 1 ครั้งแพ้ไป 2 ครั้งฮะซึ่ง 2 นัดล่าสุดนะครับที่นีสเอาชนะมาเลยครับคือบุกไปเอาชนะแซงเอเตียนครับที่1-3 นัดที่2ครับเปิดบ้านชนะมงโปริเย่ครับไปที่2-0 ส่วนอีก 3 นัดที่เสมอและแพ้มาก็ตามนี้เลยนะครับส่วนทางด้านฟอร์มล่าสุดนะครับของฝั่งทีมเยือนอย่างน็องครับคุณผู้ชมครับ5นัดล่าสุดที่ผ่านมาเนี่ยบอกได้เลยครับว่าน็องช่วงนี้แย่ฮะน็องเอาชนะไป2ครั้งเช่นกันครับแต่แพ้ไปถึง3ครั้งเลยครับซึ่ง2นัดล่าสุดนะครับที่น็องเอาชนะมานะครับคือชนะในบ้านมาล้วนๆครับนัดที่1ครับเปิดบ้านชนะริวไปที่1-0ครับนัดที่2นะครับเปิดบ้านชนะร้องไปที่3-1ส่วนอีก3นัดที่แพ้มาก็ตามนี้เลยฮะจากฟอร์มล่าสุดที่ผ่านมาของทั้ง2ทีมนะครับคุณผู้ชมครับบอกได้คำเดียวครับว่าเหมาะสมเหลือเกินฮะเดี๋ยวเราไปดูนะครับ5นัดล่าสุดการเล่นในบ้านของนีสกันหน่อยดีกว่าครับคุณผู้ชมครับ5นัดที่ผ่านมาในบ้านนะครับนีสเอาชนะไป2ครั้งเสมอ2ครั้งแพ้1ครั้งครับซึ่ง2นัดนะครับที่นีสเอาชนะมานะครับคือเปิดบ้านชนะมองโปริเย่ครับไปที่2-0นัดที่2ครับเปิดบ้านชนะร้องไปที่2-0เช่นกันครับส่วน3นัดนะครับที่เสมอและแพ้มาก็ตามนี้เลยครับถือว่าฟอร์มช่วงนี้ของนีสในบ้านนะครับยังถือว่าดูดีครับคุณผู้ชมส่วนฟอร์มการเล่นเกมเยือน5นัดล่าสุดของทางน็องนะครับเอาชนะไป1ครั้งครับเสมอ1ครั้งแพ้ไปถึง3ครั้งครับซึ่ง1นัดที่บุกไปเอาชนะมานะครับคือบุกไปเอาชนะแรงครับมาที่1-2ครับส่วนนัดที่เสมอนะครับคือบุกไปเสมอกับทางแซงเอเตียนที่1-1ครับส่วนอีก3นัดที่แพ้มาก็ตามนี้เลยนะครับคุณผู้ชมส่วนโจทย์ของคู่นี้ครับคุณผู้ชมครับเปิดไม้ทางเจ้าบ้านนี้ครับต่ออยู่ที่1ลูกซึ่งแน่นอนอยู่แล้วครับคุณผู้ชมครับด้วยฟอร์มและภาษีที่ดีกว่าของนี้ในตอนนี้เนี่ยอย่างน้อยต่อเท่านี้ถือว่าไม่เยอะไปนะครับวันนี้มาเล่นในบ้านนี้เนี่ยผมบอกเลยว่านี้ใส่เละแน่นอนครับเพราะฉะนั้นครับคู่นี้ผมขอจบสกอร์ไปทางเจ้าบ้านอย่างนี้ลูกหนึ่งไม่เกินไปหรอกครับมาถึงคู่ที่4ของวันนี้ครับคุณผู้ชมครับเราอยู่ในศึกซีเรียอาอิตาลีครับคู่นี้เป็นการพบกันระหว่างเจนัวเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนอูดิเนเซ่ Head to Head คู่นี้นะครับเคยพบกันมา 15 ครั้งครับเจนัวเอาชนะไป 2 ครั้งอูดิเนเซ่เอาชนะไป 6 ครั้งเสมอกันไป 7 ครั้งครับ เดี๋ยวเราไปดูฟอร์มล่าสุดนะครับของทางเจ้าบ้านเจนัวกันหน่อยดีกว่าครับคุณผู้ชมครับ5นัดล่าสุดที่ผ่านมาของเจนัวนะครับเอาชนะไป1ครั้งเสมอ2ครั้งแพ้2ครั้งครับซึ่งนัดล่าสุดนะครับที่เจนัวชนะมาครับคือเปิดบ้านชนะเรเช่ครับไปที่2-1ส่วนอีก4นัดที่เสมอและแพ้มานะครับคุณผู้ชมก็ตามนี้เลยครับเดี๋ยวเราไปดูฟอร์มล่าสุดนะครับทางฝั่งทีมเยือนอย่างอูดิเนเซ่กันบ้างดีกว่าครับ5นัดล่าสุดที่ผ่านมาของเขาครับชนะไป2ครั้งเสมอ1ครั้งแพ้2ครั้งครับซึ่ง2นัดล่าสุดที่เอาชนะมานะครับคือเปิดบ้านชนะปาม่าไปที่1-0ครับนัดที่2ครับบุกไปเอาชนะเรเช่ครับที่0-1ส่วนอีก3นัดที่เสมอและแพ้มาก็ตามที่ขึ้นไว้ให้เลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูเกมในบ้าน5นัดล่าสุดของทางเจ้าบ้านเจนัวกันหน่อยดีกว่าครับคุณผู้ชมครับบอกได้เลยนะครับว่าในช่วงนี้ครับเจนัวในบ้านเนี่ยไม่แพ้ใครมาเลยครับคุณผู้ชม5นัดที่ผ่านมาครับชนะมา4ครั้งเสมอไป1ครั้งครับซึ่งในนัดแรกนะครับเปิดบ้านเอาชนะเรเช่ไปครับที่2-1นัดที่2ครับเปิดบ้านเสมอกับทางเอมโบรีไปที่1-1ครับนัดที่3นะครับเปิดบ้านชนะเวเนเซียนะครับไปที่2-0ครับและนัดที่4นะครับเปิดบ้านชนะมอนซ่าไปที่2-0เช่นกันครับส่วนในนัดที่5นะครับเปิดบ้านชนะปาม่าไปที่1-0ครับเป็นไงครับคุณผู้ชมครับฟอร์มในบ้านของเจนัวในช่วงนี้บอกเลยครับว่ารั่วยากครับเดี๋ยวเราไปดูฟอร์มเกมเยือน5นัดล่าสุดของทางอูดิเนเซ่กันบ้างดีกว่าครับคุณผู้ชมครับ5นัดล่าสุดที่ผ่านมาเนี่ยเอาชนะไป1ครั้งครับเสมอ2ครั้งแพ้2ครั้งครับซึ่งนัดล่าสุดนะครับที่อูดิเนเซ่นะครับบุกไปเอาชนะมาครับคือบุกไปเอาชนะเรเช่ครับมาที่0-1ส่วนอีก4นัดนะครับที่เสมอและแพ้มาตามที่ผมขึ้นไว้ให้นี้เลยนะครับและโจทย์ในคู่นี้ครับคุณผู้ชมครับเปิดมาที่เสมอครับบอกได้คำเดียวเลยครับว่าฟอร์มในช่วงนี้ของเจ้าบ้านเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องเกมเหย้าหรือว่าเกมเยือนนะครับช่วงนี้เนี่ยบอกเลยครับว่าเจนัวเนี่ยโคตรเหนือฮะคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นคู่นี้ครับผมขอจบสกอร์ไปเลยแล้วกันนะครับไปทางเจ้าบ้านอย่างเจนัวไม่กลัวพังฮะมาถึงคู่ที่5ของวันนี้นะครับเราอยู่ในศึกลาลิก้าสเปนครับสำหรับคู่นี้เป็นการพบกันระหว่างราโยบาเยกาโน่ครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนเอสปันยอน Head to Head คู่นี้นะครับเคยพบกันมาทั้งหมด15ครั้งครับราโยบาเยกาโน่ชนะไป7ครั้งเอสปันยอนชนะไป5ครั้งเสมอกันไป3ครั้งครับมาดูทางด้านฟอร์มล่าสุดนะครับของทางเจ้าบ้านราโยบาเยกาโน่กันหน่อยดีกว่าครับ5นัดล่าสุดที่ผ่านมาเนี่ยเอาชนะไป1ครั้งเสมอ2ครั้งแพ้2ครั้งครับซึ่งนัดล่าสุดนะครับที่เอาชนะมาครับคือบุกไปเอาชนะอาราเบสครับที่0-2ส่วนอีก4นัดนะครับที่เสมอและแพ้มาก็ตามนี้เลยครับคุณผู้ชมส่วนฟอร์มล่าสุดนะครับของทางฝั่งทีมเยือนอย่างเอสปันยอนครับ5นัดที่ผ่านมานะครับเอาชนะไป2ครั้งครับเสมอ2ครั้งแพ้1ครั้งครับซึ่ง2นัดที่เอาชนะมานะครับคือเปิดบ้านเอาชนะ FC บาร์เซโลนา B ไปที่5-0ครับนัดที่2ครับบุกไปเอาชนะอาราเบสนะครับในบ้านที่0-1ครับส่วนอีก3นัดที่เสมอและแพ้มาก็ตามที่ขึ้นไว้ให้เลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูฟอร์ม5นัดล่าสุดการเล่นในบ้านของเจ้าบ้านราโยบาเยกาโนกันหน่อยดีกว่าครับคุณผู้ชมครับ5นัดล่าสุดที่ผ่านมาในบ้านนะครับเขาเอาชนะไป2ครั้งครับเสมอ2ครั้งแพ้1ครั้งครับซึ่ง2นัดล่าสุดที่เอาชนะมาครับคุณผู้ชมคือเปิดบ้านเอาชนะบายาโดริดครับไปที่1-0นัดที่2ครับเปิดบ้านชนะชิโรนาครับไปที่2-1ครับส่วนอีก3นัดที่เสมอและแพ้มาก็ตามนี้เลยฮะ ส่วนทางด้านฟอร์มเกมเยือนนะครับของทางเอสปันยอน5นัดที่ผ่านมาเนี่ยเอาชนะไป2ครั้งครับเสมอ1ครั้งแพ้2ครั้งครับ2นัดที่เอาชนะมาล่าสุดนะครับคือออกไปเยือนอาราเบสเอาชนะมาได้ที่0-1ครับนัดที่2ครับออกไปเยือนซาเบเดลครับก็เอาชนะมาได้ที่0-1ครับส่วนอีก3นัดที่เสมอและแพ้มาก็ตามนี้เลยฮะและโจทย์คู่นี้เปิดมาให้ทางเจ้าบ้านอย่างราโยบาเยกาโน่นะครับต่ออยู่ที่ครึ่งควบลูกครับคุณผู้ชมครับซึ่งผมคิดว่านะครับช่วงนี้ทางเอสปันยอนเนี่ยฟอร์มดูห่วยสุดๆครับแต่ทางกลับกันนะครับกับทางเจ้าบ้านราโยบาเยกาโน่เนี่ยในช่วงนี้นะครับเห็นได้เลยนะครับว่าฟอร์มดีขึ้นเห็นครับเพราะว่าอะไรรู้ไหมครับคุณผู้ชมครับทางราโยบาเยกาโน่นะครับมีสิทธิ์ลุ้นเข้าไปเล่นยูโรปาลีกถึงแม้ว่าตอนนี้นะครับจะอยู่ห่างจากอันดับ5อยู่ถึง7คะแนนแต่อะไรก็เป็นไปได้นะครับคุณผู้ชมครับเชื่อไหมครับว่าวันนี้ครับราโยบาเยกาโน่เนี่ยสู้ขาดใจแน่นอนครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ผมขอจบสกอร์ไปทางเจ้าบ้านอย่างราโยบาเยกาโน่ยินโกโก้กินเต็มครับมาถึงคู่สุดท้ายของวันนี้แล้วนะครับคุณผู้ชมครับคู่ที่6ครับเราอยู่ในศึกแชมเปี้ยนชิพอังกฤษครับสำหรับคู่นี้นะครับเป็นการพบกันระหว่างแบ็กเบิร์นโรเวอร์ครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนมิดเดิลโบร Head to Head คู่นี้นะครับเคยพบกันมาทั้งหมด15ครั้งครับแบ็กเบิร์นโรเวอร์ชนะไป8ครั้งมิดเดิลโบรชนะไป2ครั้งเสมอกันไป5ครั้งครับเดี๋ยวเราไปดูฟอร์มล่าสุดนะครับของทางเจ้าบ้านแบ็กเบิร์นโรเวอร์ในวันนี้กันหน่อยดีกว่าครับคุณผู้ชมครับ5นัดที่ผ่านมาเนี่ยยังไม่ชนะเลยนะฮะ5นัดที่ผ่านมาของเขาครับเสมอไป1ครั้งครับแพ้ไป4ครั้งครับซึ่งเสมอกับใครมาบ้างและแพ้ใครบ้างนะครับตามที่ผมขึ้นไว้ให้นี่เลยครับเอาละครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวมาดูฟอร์มล่าสุดนะครับของทางฝั่งทีมเยือนอย่างมิดเดิลโบรกันบ้างดีกว่าครับ5นัดล่าสุดนะครับของทางมิดเดิลโบรครับเอาชนะไป3ครั้งครับเสมอ1ครั้งแพ้1ครั้งครับซึ่ง3นัดที่เอาชนะมาได้นะครับคือเปิดบ้านชนะออกฟอร์ดยูไนเต็ดครับไปที่2-1นัดที่2นะครับเปิดบ้านเอาชนะควีนส์ปาร์คเรนเจอร์ครับไปที่2-1เช่นกันครับส่วนในนัดที่3นะครับเปิดบ้านชนะดาร์บี้เคาน์ตี้ครับไปที่1-0ครับส่วนอีก2นัดนะครับที่เสมอและแพ้มาก็ตามนี้เลยฮะเดี๋ยวเราไปดูฟอร์ม5นัดล่าสุดนะครับเกมในบ้านและเกมเยือนของทั้ง2ทีมกันหน่อยดีกว่าครับอย่าไปดูทางฝั่งเจ้าบ้านอย่างแบ็คเบิร์นโรเวอร์กันหน่อยดีกว่าครับคุณผู้ชมครับ5นัดล่าสุดในบ้านของเขาครับเอาชนะมา2ครั้งเสมอ1ครั้งแพ้2ครั้งครับโดยที่2นัดล่าสุดนะครับที่เอาชนะมาในบ้านเนี่ยคือเปิดบ้านชนะพีมัสครับไปที่2-0นัดที่2ครับคือเปิดบ้านชนะเพสตันนอตเอ็นครับไปที่2-1ครับส่วนนัดที่เสมอและแพ้มาก็ตามที่ผมขึ้นให้ไว้เลยนะฮะมาดูทางฝั่งด้านเกมเยือนนะครับของทางมิดเดิลโบรกันหน่อยครับคุณผู้ชมครับ5นัดล่าสุดที่ผ่านมาเนี่ยเอาชนะไป1ครั้งครับเสมอ1ครั้งแพ้ไป3ครั้งครับซึ่งนัดล่าสุดนะครับที่บุกไปเอาชนะมาครับคือบุกไปเอาชนะสโต๊กซิตี้ครับมาที่1-3นัดที่เสมอนะครับบุกไปเสมอกับทางลูตันทาวน์นั่นเองครับที่0-0ครับส่วนอีก3นัดที่แพ้มาก็ตามที่ขึ้นไว้ให้เลยครับและโจทย์ในคู่นี้นะครับคุณผู้ชมครับเปิดมาที่เสมอครับซึ่งผมคิดว่าในช่วงนี้นะครับทางแบ็กเบิร์นโรเวอร์เนี่ยฟอร์มตกลงไปเยอะเลยครับแต่ทางมิดเดิลโบรนะครับก็ไม่ได้ฟอร์มหรูหราอะไรมากนักและวันนี้เล่นในบ้านของแบ็กเบิร์นโรเวอร์ด้วยนะครับคุณผู้ชมครับอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับสำหรับคู่นี้แต่ว่าตอนนี้นะครับคุณผู้ชมครับทางมิดเดิลโบรครับมีอยู่57คะแนนอยู่อันดับที่7ของตารางถ้าเขาสามารถเอา3แต้มกลับบ้านเนี่ยเขาจะผ่านเข้ารอบไปรอบตัดเชือกเลยนะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ครับผมขอจบสกอร์ไปทางทีมเยือนอย่างมิดเดิลโบรไม่โกหกเธอแน่นอนฮะ เป็นยังไงบ้างครับคุณผู้ชมครับสำหรับ 5 คู่ 5 ทิศทางที่ผมให้ที่หน้าช่องกันในวันนี้ครับแต่ผมต้องบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่านี่เป็นเพียงทิศทางเท่านั้นนะครับสำหรับพี่ๆท่านใดครับที่อยากได้ตัว VP ตัวเน้นรวมถึงชุดโครงการใหญ่ๆเนี่ยสามารถเข้ามาได้ในกลุ่ม VP ของจั๊วจบสกอร์นะครับซึ่งทางเข้ากลุ่ม VP ของเราครับผมได้ปักหมุดไว้ให้แล้วนะครับที่คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ครับเอาละครับวันนี้ครับก็หมดเวลาของผมแล้วนะครับกับวิเคราะห์บอล by จั๊วจบสกอร์ครับก่อนจากกันไปนะครับอย่าลืมครับกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับจั๊วจบสกอร์ด้วยนะครับเพื่อจะไม่พลาดกิจกรรมดีๆและการวิเคราะห์บอลไปด้วยกันแบบนี้ในทุกๆวันครับเอาละครับพี่ๆครับวันนี้ผมจั๊วจบสกอร์ต้องขอลาพี่ๆไปก่อนครับไว้พบกันใหม่ทุกๆเช้าของวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ